นี่ค่ะ มีทั้งดอกบานดอกตูมนะคะ นี่ ดอกบานนี้เขาจะสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีทั้งดอกบานดอกตูมนะคะ นี่ ดอกบานนี้เขาจะสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ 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 บรรยากาศดีๆค่ะ ก็อาจจะมีเสียงนกเสียงการ้องนะคะ ในสวนนี้เอ่อเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ บรรยากาศดีๆค่ะ ก็อาจจะมีเสียงนกเสียงการ้องนะคะ ในสวนนี้เอ่อเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ มีทั้งดอกบานดอกตูมนะคะ นี่ ดอกบานนี้เขาจะสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ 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 เนาะ ก็ไปทำอาหารได้นะคะ บางคนก็ทานสดๆได้ค่ะ ก็กินกับ ส้มตำได้นะคะเนาะ ก็ไปทำอาหารได้นะคะ บางคนก็ทานสดๆได้ค่ะ ก็กินกับ ส้มตำได้นะคะ บางคนเขาก็จะนำไปทำชุบแป้งทอดนะคะ เป็นกับข้าวชนิดหนึ่งที่ ทานได้อร่อยมากเลยนะคะ บางคนเขาก็จะนำไปทำชุบแป้งทอดนะคะ เป็นกับข้าวชนิดหนึ่งที่ ทานได้อร่อยมากเลยนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ ก็อาจจะมีเสียงนกเสียงการ้องนะคะ ในสวนนี้ เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ ทางนี้เขาก็จะห้อยระยะเต็มเลยนะคะ นี่ วันนี้พามาเก็บดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เป็นดอกไม้ที่กินได้นะคะ มาชมกันเลยจ้า นี่จ้า วันนี้พามาเก็บดอกอัญชันนะคะ นี่ อันนี้เขาเรียกดอกอัญชันนะคะ เป็นสีม่วงๆนี่จ้ะ ดอกเต็มเลย แล้วก็เด็ดมาเป็นช่อๆ เป็นดอกๆเลยนะคะ มีทั้งดอกตุ่มดอกบานนะคะ อันนี้เป็นดอก นี่จ้ะ ดอกเต็มเลย แล้วก็ เด็ดมาเป็นช่อๆ เป็นดอกๆเลยนะคะ มีทั้งดอกตุ่มดอกบานนะคะ อันนี้เป็นดอก ก็เก็บไปเยอะๆเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ สวยมาก ค่ะ พาเก็บเรื่อยๆเลยค่ะ โอ้สีสวยมากเลยค่ะ สวยไม่พอทานได้อีกนะคะ บางคนเขาก็จะนำไปทำชุบแป้งทอดนะคะ เป็นกับข้าวชนิดหนึ่งที่ทานได้อร่อยมากเลยนะคะ พาเก็บเรื่อยๆเลยค่ะ โอ้สีสวยมากเลยค่ะ สวยไม่พอทานได้อีกนะคะ ทางนี้เขาก็จะห้อยระยะเต็มเลยนะคะ นี่เนาะ ก็ไปทำอาหารได้นะคะ บางคนก็ทานสดๆได้ค่ะ ก็กินกับ ส้มตำได้นะคะ วันนี้พามาเก็บดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เป็นดอกไม้ที่กินได้นะคะ มาชมกันเลยจ้ะ วันนี้พามาเก็บดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เป็นดอกไม้ที่กินได้นะคะ มาชมกันเลยจ้ะนะคะ เป็นสีม่วงๆเนาะ ดอกอัญชันเป็นสีม่วงนะคะ ค่ะ ก็พามาเก็บตอนเช้าๆนะคะ นี่ค่ะ ทำกับข้าวได้ พาเก็บเรื่อยๆเลยค่ะ โอ้สีสวยมากเลยค่ะ สวยไม่พอทานได้อีกนะคะ เก็บไปให้หมดเลยนะคะ แต่ก็คงไม่หมดอะค่ะ เพราะว่าเยอะมากเลย เต็มต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ มาดูกิ่งนี้เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ทำกับข้าวได้ อ่าก็เก็บไปเยอะๆเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้สวยมาก ค่ะ อ่าก็เก็บไปเยอะๆเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้สวยมาก ค่ะ วันนี้พามาเก็บดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เป็นดอกไม้ที่กินได้นะคะ มาชมกันเลยจ้ะ บรรยากาศดีๆค่ะ ก็อาจจะมีเสียงนกเสียงการ้องนะคะ ในสวนนี้เอ่อเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ พาเก็บเรื่อยๆเลยค่ะ โอ้สีสวยมากเลยค่ะ สวยไม่พอทานได้อีกนะคะ เก็บไปให้หมดเลยนะคะ แต่ก็คงไม่หมดอะค่ะ เพราะว่าเยอะมากเลย เต็มต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ มาดูกิ่งนี้เยอะมากเลยค่ะ นะคะ เป็นสีม่วงๆเนาะ ดอกอัญชันเป็นสีม่วงนะคะ ค่ะ ก็พามาเก็บตอนเช้าๆนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ ก็อาจจะมีเสียงนกเสียงการ้องนะคะ ในสวนนี้เอ่อเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ วันนี้พามาเก็บดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เป็นดอกไม้ที่กินได้นะคะ มาชมกันเลยจ้ะ ทางนี้เขาก็จะห้อยระยะเต็มเลยนะคะ นี่ นี่จ้ะ ดอกเต็มเลย แล้วก็เด็ดมาเป็นช่อๆ เป็นดอกๆเลยนะคะ มีทั้งดอกตูมดอกบานนะคะ อันนี้เป็นดอก พาเก็บเรื่อยๆเลยค่ะ โอ้ สีสวยมากเลยค่ะ สวยไม่พอทานได้อีกนะคะ ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปดอกอัญชันนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ารับชมนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ ก็อาจจะมีเสียงนกเสียงการ้องนะคะ ในสวนนี้เอ่อเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ ก็เก็บไปเยอะๆเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ สวยมาก ค่ะ นี่ค่ะ ทำกับข้าวได้ บางคนเขาก็จะนำไปทำชุบแป้งทอดนะคะ เป็นกับข้าวชนิดหนึ่งที่ ทานได้อร่อยมากเลยนะคะ นี่จ้า วันนี้พามาเก็บดอกอัญชันนะคะ นี่ อันนี้ก็เรียกดอกอัญชันนะคะ เป็นสีม่วงๆนี่จ้า วันนี้พามาเก็บดอกอัญชันนะคะ นี่ อันนี้ก็เรียกดอกอัญชันนะคะ เป็นสีม่วงๆนะคะ เป็นสีม่วงๆเนาะ ดอกอัญชันเป็นสีม่วงนะคะ ค่ะ ก็พามาเก็บตอนเช้าๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อืม มีทั้งดอกตูมดอกบานเลย เอาละให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ทางนี้เขาก็จะห้อยระยะเต็มเลยนะคะ บางคนเขาก็จะนำไปทำชุบแป้งทอดนะคะ เป็นกับข้าวชนิดหนึ่งที่ ทานได้อร่อยมากเลยนะคะ นี่จ้า วันนี้พามาเก็บดอกอัญชันนะคะ นี่ อันนี้ก็เรียกดอกอัญชันนะคะ เป็นสีม่วงๆบรรยากาศดีๆค่ะ ก็อาจจะมีเสียงนกเสียงการ้องนะคะ ในสวนนี้เอ่อเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ มีทั้งดอกบานดอกตูมนะคะ นี่ ดอกบานนี้เขาจะสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทำกับข้าวได้ นะคะ เป็นสีม่วงๆเนาะ ดอกอัญชันเป็นสีม่วงนะคะ ก็พามาเก็บตอนเช้าๆนะคะ ทางนี้เขาก็จะห้อยระยะเต็มเลยนะคะ นี่บรรยากาศดีๆค่ะ ก็อาจจะมีเสียงนกเสียงการ้องนะคะ ในสวนนี้เอ่อเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ เก็บไปให้หมดเลยนะคะ แต่ก็คงไม่หมดอะค่ะ เพราะว่าเยอะมากเลย เต็มต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ มาดูกิ่งนี้เยอะมากเลยค่ะนะคะ เป็นสีม่วงๆเนาะ ดอกอัญชันเป็นสีม่วงนะคะ ค่ะ ก็พามาเก็บตอนเช้าๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีๆค่ะ ก็อาจจะมีเสียงนกเสียงการ้องนะคะ ในสวนนี้เอ่อเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปดอกอัญชันนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ารับชมนะคะ ตูมเขาค่ะ นี่ค่ะ เป็นดอกเล็กๆนะคะ ค่ะ นี่จ้า วันนี้พามาเก็บดอกอัญชันนะคะ นี่ อันนี้เขาเรียกดอกอัญชันนะคะ เป็นสีม่วง